เริ่มได้แล้ว มื้อนี้มาต่อนกกระทากันเนาะพี่น้องเนาะ สิมานบ่ต้องมาลุ้นกันเนาะ เว้าแฮงบ่ได้ เข้าแล้วพี่น้อง เข้าแล้ว เข้าแล้ว นี่ นี่ ลงมาดึง เอาแสงขึ้นนิดนึง เข้าแล้วพี่น้อง เข้าแล้ว โอ้ย กำลังต่อ แป๊บเดียวนึงพี่น้อง เผลอแป๊บเดียวนึง คราวเดียวนึง โอ้ย เข้าไวอีหลีมื้อนี้ ใช่เลย เสียงอุบับอุบับอยู่ใช่เลย เอาเร็ว เร็ว เสียงไปเลย นี่ นี่ พี่น้อง โดนแล้ว ไวขนาดเลย โอ้ย สะพายสวยพี่น้อง พี่น้อง สะพายสวย โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยพี่น้อง ป๊าด โตงามอีหลีตัวนี้ โอ้ย สะพายสวย เข้าแล้ว เข้าแล้ว โอ้ย ไวเนาะพี่น้อง ขนแตกเลยจ้ะนี่ ขนแตกสะเลย นี่ ปักไว้แถวนี้เนาะ ปักไว้แถวนี้ พี้เนาะ ปักไว้เรียบๆนี่เนาะ หกอันเนาะของเฮาเนาะ หกจุดเฮาปักไว้ ป๊า เข้าไวอีหลี บ่คิดว่าสิเข้าไวปานนี้ ใช่เลย รีโมท ต่อด้วยรีโมทนะพี่น้อง นี่ นี่ ต่อนกกระทาด้วยรีโมทนี่ นี่ เฮ้ย สุดยอดเลย นี่ ต่อนกกระทาด้วยรีโมทเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง ยังมีอีกตัวหนึ่งบ่จักเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเก็บตัวนี้ไว้ก่อนเนาะ เก็บไว้ก่อน มอดไว้ก่อนเนาะ นี่ โอ้ย ลืมเปิดนี่ เปิดนี่ก่อนเนาะ เปิดนี่ แล้วก็มอดนี่เนาะ จบ เก็บนกแล้วไปเนาะ ก็ถือว่าหมานเนาะ โอ้ สะพายสวย เบิ่งก้น เบิ่งก้น เบิ่งตูด ตูด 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 ตูดลายหรือเปล่า เบิ่ง สิวางลงเนาะ แป๊บหนึ่งเนาะ โอ้ย ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง เข้ามาแบบมันบ่ได้ฮ้องเลยนะ มันถืกแล้วมันจั่งฮ้องแอบๆเนาะ ตอนมันเข้ามันบ่ได้ฮ้องเนาะ ว่า โอ้ บ่ได้ฮ้องตอบเลย เข้าแบบบ่ตั้งโตเลย เด้ โอ้ย ขนแตกแตนเบิด หมุนเบิดละขน หมุนเบิดละ หมุนเบิดละ โอ้ย มันกด มันกดอยู่ ลายอยู่วะ ลายเปล่า สุดยอดเลย บ่น่าเชื่อครับว่าสิเข้าไวปานนี้เนาะ สุดยอดพี่น้อง เรียบร้อยเนาะ เข้าไวขนาดเลย อุ้งลุงเลย งามงามงามเนาะ หัวน้อยๆ หัวก็บ่น้อยปานใดเนาะ หัว ถ้าแม่นนกกระทาที่เฮาสิเอาไปต่อนะ ก็ได้ยินก็แต่เพิ่นว่าดอก เพิ่นว่าต้องเป็นหัวน้อยๆ อันนี้มันน้อยแล้วบ่นี่ <laughs> เบิ่งบ่เป็นเนาะพี่น้อง อันนี้มันน้อยแล้วบ่นี่ <laughs> เอาไปต่อคือสิได้อยู่เนาะ เลี้ยงไว้สิได้บ่ล่ะ ไป กู้เนาะ หมาน ขนแตกซะ หมาน สรุปแล้วว่าหมาน โอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผู้ข้าแหน่เด้อ เพื่อผู้ข้าสิได้มีกำลังแฮงมกแฮงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะ มาต่อไว เข้าไวขนาดเลย เป็นตาม่วนอยู่เนี่ย